สวัสดีทุกคนวันนี้เราพบกับ จี อาร์ สาม นะแล้วก่อนล่าสุดนี่เราเพิ่งลงคลิป short ไปวันนี้เรามาอยู่ในถ้ำอะไรก็ไม่รู้โอ้ว้าว โอ้ดูนั่นสิทุกคนมีตัวอะไรอยู่ข้างในด้วยวู้ฮู้น่ากลัวจังเลย โอ้โหดูครับ เราหาอะไรสนุกสนุกดูไหมเราลองแบบว่าส่งตัวอะไรที่มันน่ารักน่ารักไปให้มัน ไปให้มันให้มันเคี้ยวเล่นไหมทุกคนดูดิ เฮ้ย เอ้ยน้องโดนฆ่าเอ้ยช่วยด้วยเออน้องไอโซพอดเรียบร้อยเอาแล้วลองส่งซอมบี้ไหมซอมบี้ ซอมบี้จะไหวไหมเนี่ยฮะ ซอมบี้จะไหวไหมซอมบี้คุง เฮ้ยซอมบี้คุงซอมบี้คุงไม่ไหวแล้วโอ้โหซอมบี้คุงตีตีกลับแต่ว่าเรียบร้อยมันมันโหดมากเลยตัวนี้ตัวบ้าอะไรวะน้า ไอ้มันหลุดแล้วทุกคนมันหลุดแล้วผมไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนนะผม จีอาร์ สามนะหลายคนแปลกไปทำไมพี่จีอาใส่ชุดนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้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 เอาละวันนี้เรามาลองเล่น mod Father Father Shadow Blade เอ่อ mod อะไรก็ไม่รู้กันนะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะแล้วก็ หลังจากไม่ได้เล่นนานมาลองเล่นดูนะแล้วก็มีตัวเยอะแยะมากมายมาลองเล่นกันนะเอาละ ก็มี เอ่อพวก มนุษย์เยอะแยะเลยนะแล้วก็มีปีศาจด้วยตัวหนึ่งสองตัวอะไรเงี้ยนะมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะทุกคนนะตอนแรกก็เป็น มนุษย์ถือคบเพลิงไม่รู้ว่าเขาเป็นมาดีหรือมาร้ายกันแน่นะเราจะลองดูไหมว่าเขามาดีหรือมาร้าย เสียวตายจังเลยทุกคน ไม่อยากตายนะเดินไกลนะทุกคนนะอ่ะลองดูได้นะเพื่อน้องๆ โอ้เขามาดีทุกคนเขาไม่ตีเรา อ่ะแต่เออแต่ว่ามันเดินไปหาปีศาจที่อยู่ในถ้ำอ้าวแล้วตอนนี้มันตีกันนะทุกคน ตีกันดูเดือดมาก พี่จีอาขออยู่นิ่งๆ ขอชม ขอชมการแสดงอันนี้นะเขาตีกันสุดมันนะส่วนเราเป็นนั่ง คนดูสุดเท่เออทุกคนนะอ่าก็เป็นเอ่อเผ่ามนุษย์นะกับ เผ่ามนุษย์อันนี้ก็เป็นเผ่ามนุษย์เหมือนกันนะเขาถืออาวุธเยอะมากเลยทุกคนอ่ามันมีเอ่ออาวุธที่เขาถือด้วยนะมัน drop ด้วยนะอ่าถ้าเราไปฆ่าเขาเราจะสามารถใช้อาวุธเขาได้อะไรเงี้ยนะเอาเป็นด็อกเตอร์นะเป็นด็อกเตอร์เลย อ่าด็อกเตอร์เลย ด็อกเตอร์ถือไม้กางเขนบ้าปะเนี่ย ด็อกเตอร์หมอปกติเขาต้องถือแบบว่ามีดผ่าตัดหรือไม่ก็ที่ที่วัดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือเอ่อไม้กางเขนเอาไว้เสียบเสียบก้นใครหรือเปล่า น่ากลัวมากเลยโอเคอันนี้ก็คุณหมออีกแล้วนะคนนี้เขาถืออะไรฮะคนนี้เขาถือไม้เท้านะสงสัยขาด้วนนะข้างหนึ่งขาเขาน่าจะมีปัญหานะ อ่าประมาณนั้นนะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ คุณลุงนะคุณลุงหัวโล้น <laughs> คุณลุงก็หัวโล้นทุกคน แล้วก็คนนี้ก็ถือไม้เท้าแล้วก็ถือตะเกียงเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะเพิ่มมาเพิ่มพ็อปมาอะไรเงี้ยนะโอเคเราปล่อยคนมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราปล่อย monster ดูบ้างนะฮะนี่ monster เอาละฮะจังหวะนี้ monster โดนลุมยำนะน่าสงสารวอฟเฟิลโอ้ วอฟเฟิลไปอยู่ในวงทำไมลูกเอาแล้วตอนนี้วอฟเฟิลใส่นัวด้วยเรียบร้อยวอฟเฟิลแตกนะไม่เป็นไรนะวอฟเฟิลลูกพระเจ้านะเอาล่ะก็ตอนนี้คนใส่กันนัวมากเลยมาลองดูดูว่า monster สาม อันนี้ monster ใส่ผ้าคลุม monster ใส่ผ้าคลุมตัวใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ monster ที่ ถือคบเพลิงนะปากแปลกๆด้วยนะเอาล่ะจังหวะนี้ครับใส่นัวกันเลยฮะอ่าระหว่างคนแล้วก็ monster ตีกัน <laughs> ตีกันเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้โอ้เราเป็นคนดูนะเราเป็นคนดูนะอ่ะจังหวะนี้ monster เหลือตัวเดียวนะฮะ โอ้โห monster โอ้โห monster ตัวนี้ไม่ธรรมดานะอ่ะก็ไม่ธรรมดาจริงๆนี่แหละนะเอาเดี๋ยวเราเอานักรบโอ้ตรงนี้นักรบหัวโล้นนะเป็นสีส้มเลยนะฮะฟ้ารักพ่อนะส้มก็รักฟ้าอะไรเหมือนกันนะฮะ นายกทิมพิธาทุยไม่ใช่นะคนตัวกันนะครับ อ่ะตอนนี้สู้กันนะครับ เราอยากเห็น คนจะเอาชนะ <laughs> อยากเห็นคนจะเอาชนะ monster ได้หรือเปล่านะทุกคนอ่ะสามคนเลยลุมหัวล้านลุม monster ดิไหวปะนะ monster บอกไม่ไหวนะฮะโอ้โห ลิ้นมันยาวมากเมื่อกี้ใครเห็นลิ้นมันบ้าง <laughs> monster ถือเขาเพลิงโคตรน่าเอ็นดูอะดูครับจากวันนี้โดนโอ้โหขนาดคนลุมขนาดนี้นะฮะ monster ก็ยังฆ่าคนได้นะฮะ อ่ะ ไหนนะ <laughs> อันนี้มันโดนลุมประชาทัณฑ์นะ สงสารสงสาร monster มากเลยฮะโอ้โห monster ดูมี skill ด้วยนะฮะ อ่ะจังหวะนี้นี่ไง skill monster โอ้โหคนตายเป็นว่าเล่นเลยนะ โคตรโหดเฮ้ย monster พ่นไฟได้โอเค โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แถวแรกก็ดุเดือดลึกพลาดดีนะชอบเอามาดูแถวที่สองกันบ้างนะครับทุกคน อ่ามาดูแถวที่สองนะฮะ อ่ะ อ่า โอ้โหยังเสียงคำรามมันน่ากลัวมากเลยทุกคน มีใครกลัวมันบ้างนะใครกลัวบ้างดึกๆนะระวังนะใครที่หนีออกจากบ้านระวังเจ้าตัวนี้มากัดตูดผมไม่รู้เรื่องด้วยนะ <laughs> โอ้ยคนมาตายหาหมดแล้วยังพ่นไฟอีกทำไมเนี่ยฮะ อ่ะมา monster ตัวต่อไป อ่าเป็นเหมือนกระดูกนะฮะกระดูกมีจมูกด้วยอูซุปปะเนี่ยนะจมูกโตเชียวฮะอ่าต่อไปก็อ่าเป็นคนนะฮะ monster ตัวเมื่อกี้นั่นแหละนะแต่มันไม่ใส่ผ้าคลุมมันลืมใส่สงสัย ตัวนี้นะ โรคจิตนะฮะชอบแก้ผ้าอะไรเงี้ยนะฮะ อ่าตัวนี้โอ้โห มนุษย์ทรงผมเรืองแสงนะโคตรน่ารักเลย เฮียมนุษย์ผมเรืองแสง อ่ะต่อไปนะฮะอันนี้เอ่อ เอ่อมนุษย์มนุษย์อะไรเนี่ย <laughs> แล้วแล้วดูดูครับมันสายหัวแล้วมันอ่ามันมีเข่าบนหัวด้วยอะในรูปอะเอามันจะจะมันจะตีอะไรกันครับนะอยากรู้มากเลย อ่ามนุษย์หัวเรืองแสงนะฮะ อ่ามันปล่อยเวทด้วยนะทุกคน ตลกจังนะครับ แล้วก็มีเอ่ออ่ามี มีคนนะฮะเผ่าคนนะฮะเผ่าคนถือดาบแล้วก็ถือ อ๋อถือปืนเนาะถือปืนแล้วถือ กระทานะทุกคนอ่านี่ไงหัวมันโผล่มาแล้วฮะ หัวเขาเรียกว่าหัว <laughs> มันเหมือนมันเหมือนอะไรอะมันเหมือนนิ้วคนเหรอฮะหัวมันอะมันเหมือนกระจู <laughs> ไม่อยากพูดกระจูมันเหมือนหูนิ้วคนแล้วกันนะฮะนิ้วนิ้วนิ้วคนแล้วกันนะฮะ จะจะเรียกหำก็ก็สงสารนะฮะเพราะมันเล็กเกินอะไรเงี้ยครับ อ่าคนเนี่ยตอนนี้คนอ้าวคนโผล่มาได้แป๊บเดียวนะฮะเอา monster ตีกันเองซะงั้นนะ monster ไอ้ตัวนี้ก็ลิ้นยาวเลยน่ากลัวจังครับ damage มันคือการปล่อยลิ้นออกมานะฮะปล่อยลิ้นแล้วกัดกัดนะฮะแล้วก็เอ้ยนายปล่อยลิ้นออกมาใหม่ดินี่ไง <laughs> ปล่อยลิ้น ปล่อยลิ้นมามาดูดกระดูก <laughs> ตายนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อคนนะฮะคนที่โดนอะไรเนี่ย <laughs> ที่โดนอะไรเสียบหัวอยู่ก็ไม่รู้เลย อ่าเรียบร้อยนะฮะ อ่าฮะต่อไปก็เป็นโอ้โห อันนี้ monster ตัวนี้โหดมากทุกคนดูดิ โอ้โหอ่าคนนู้นนะฮะเสกมอนออกมาได้โอ้มาเสกกระดูกนี่เองไอ้คนโดนครอบหัวนะ อ่าฮะนี่มันเสกกระดูกมาได้นะฮะแล้วก็อ่าเป็นคนนะครับ คนที่ ว้าวคุณลุงคนนี้เก่งมากเลยครับดูครับท่ามันเยอะมากเลยฮะ อ่าฮะ อ่าฮะคุณลุงคุณลุงไหวปะเนี่ยโดนกระดูกซ้อมขนาดนี้คุณลุง อ่ะผมจะคอยเชียร์คุณลุงเขานะฮะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะทุกคนเอามาเอาใจช่วยคุณลุงคนนี้กันนะคุณลุงผมยาวนะฮะอย่างกับดันเต้เกม Devil May Cry อะไรอย่างงี้คล้ายๆอยู่นะอ่านักปราบปีศาจนะ มาใจช่วยคุณลุงกันนะ ทุกคนว่าคุณลุงจะไหวหรือเปล่านะฮะนี่ถือปืน ถือค้อน ถือขวาน นี่คุณลุงโดนลุมขนาดนี้ อือหือคุณลุง ผมสงสารคุณลุงจังเลยอ่ะ อ่ะสู้กันวันนี้ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะอ่ะฮะตอนนี้คุณลุงมุ่งหน้ามาหา monster ตัวนี้ monster ที่เราเจอกันในถ้ำตอนแรกใช่ปะคุณคุณแล้วอ่าใช่นั่นแหละฮะ อ่าโอเคให้เขาสู้กันไปนะเดี๋ยวมาทดสอบอย่างอื่นรอนะครับอ่ะ monster ก็หมดแล้วนะฮะอ่ามาดูดาบกันบ้างนะทุกคนอ่ามีปืนด้วยเอามีกระสุนด้วยครับเออกระสุนนะกระสุนไฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกระสุนไฟกระสุน Nether กระสุน golden กระสุนระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะกระสุนเหล็กกระสุนไฟฟ้า อ่ามาลองดูกันนะฮะ นี่ไงยิงอ่าเรายิงเป็นกระสุนไฟนะฮะ reload ลูกแล้วก็ยิงนะครับอ่า นี่ไง นี่ไงโอ้โหยิงแล้วเป็นไฟนะฮะเอากระสุนไฟออกครับกระสุนต่อไปกระสุน ยิงดิ อ่า reload ใหม่ยิง เออกระสุนระเบิดครับทุกคนยิง เออเป็นไงยิงแล้วระเบิด เออเป็นไงสนุกปะล่ะต่อไปเป็นกระสุนสายฟ้านะทุกคน เออมันสายฟ้าตรงไหนมันนึกว่ายิงแล้วมีสายฟ้ามาไม่มีนะฝนตกฝนก็ตกนะอ่า รำคาญฝนนะครับปิดไปก่อนได้ปะ นี่ไงไม่เห็นสายฟ้าเลย มีกระสุนอะไรที่มันน่าตื่นเต้นอีกไหมกระสุนพิษ อีกระดูกติดพิษอ้าวตายห่าเลย <laughs> โอเค Grove กระสุนอะไรวะกระสุนแสงเหรอ อ่ายิงแล้วโดนนะฮะโดนติดสถานะแสงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ กระสุนอื่นก็น่าจะธรรมดานะฮะเป็น netherite อะไรอย่างเงี้ยนะฮะพิษอะไรเงี้ย copper อะไรเงี้ย gold อย่างเงี้ยนะฮะก็กระสุนธรรมดาอ๋อ sniper bullet ด้วยโอ้โหกระสุนนี้มันใส่ได้ปะเนี่ย โอ้โหใส่ได้แต่น่าจะแรงนะฮะ อ๋อสอง damage ให้ใครใส่วะเนี่ย <laughs> โอเคปืนจบไปแล้วนะฮะต่อไปมา ขวานกันบ้างนะฮะอ่าฮะขวานนะครับลองฟันดูนะนี่ไง damage มันอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะทุกคนนะ อ่า damage อยู่ที่ประมาณเจ็ดนะโอเค เราไปเป็นดาบนะฮะดาบคุณลุงตอนแรกที่เราเห็นนะครับอ่า damage อยู่ที่ประมาณหกนะฮะ อ่าก็แรงอยู่นะต่อไปก็เป็นเอ่อ torch นะฮะอ่าคบเพลิงนะฮะคบเพลิง damage เท่าไหร่ damage สี่ฟันได้รัวๆนะติดไฟด้วยนะมาดิอ่ะฮะมาดิมาดิโอเค อ่าจุดไฟได้นะทุกคนโอเคต่อไปก็เป็นดาบยาวนี่ฮะทาฟาก้าดีวอเตอร์ลออ๋อไม่ใช่คนละดาบกันเนาะอ่ะมาลองฟันดูนะฮะอ่าฟันฟันฟันดูเดือดมากครับอ่าฮะอ่าคุณลุงกับ monster ตัวนั้นมันตีกันเสร็จยังผมไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้ตามเลยฮะแต่ตีกันสนุกดีเนาะอ่ะ ต่อ มีอะไรเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกอะไรวะ เอ่อช้อนส้อมยาวแล้วกันนะแล้วก็มีเคียวยาวแล้วกันนะแล้วก็มี ปืนไฟแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะฮะ เอาเลือดเอามาเอามาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอามีกล่องเพลงด้วยนะเปิดกล่องเพลงให้ฟังแล้วกันนะ ใครได้ยินบ้างผมไม่เห็นได้ยินอะไรเลยใครได้ยินนี้ก็ระวังคำสาปแล้วกันนะอ่ะผมไม่ได้แช่งนะใครได้ยินก็ระวังเจอคำสาปแล้วกันนะเอาละมา หมด อ่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อมี ขวานด้วยนะฮะ โอ้โหขวาน ทำเป็นขวานยาวได้ what the fuck โอ้โหสุดยอดเลยขวานยาว damage อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสิบสองเลยเหรอโคตรแรงอะครับทุกคน ไหนมีใครให้ลองบ้างฮัลโหลฮัลโหลกระดูกนี่ไง skeleton โอ้อือหือฟันแล้วกระดูกทะลักเลย <laughs> เฮ้ยกระหมูให้น้องหมู นี่โอ้โหฟันทีเดียวหมูหัวขาดเลยทุกคนโหดมาก อ่าถ้าเป็นขวานสั้นขวานยาวนะขวานสั้น damage อยู่ที่ประมาณเก้านะขวานยาวอยู่ที่สองเนาะแต่ความฟันเอ่อฟันช้าลงนิดนึงนะส่วนไอ้นี้นะครับ ช้อนส้อมยักษ์นะฮะนี่ไงตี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 ระยะไกลได้ครับอือหืออือหือมันดีอย่างนี้นี่เองนะตีระยะไกลนะฮะอ่าสุดยอดไปเลยนะครับ อ่าต่อไปนะฮะเป็นเอ่อเคียวนะฮะ เคียวนี้ความสามารถของมันอ่า ก็ ก็ก็ไม่รู้อะไรมากนะฮะอ่าแต่ว่าน่าจะฟันระยะไกลอยู่พอสมควรนะฮะอ่าต่อไปก็เป็นเคียวต่อไปนะฮะอ่าเคียวนี้ นะฮะก็เป็นเคียวยาวมากครับ อ่าสามารถทำเป็นเหมือนกับว่าดาบได้นะทุกคน หดให้กลายเป็นดาบได้นะฮะอ่าดาบก็ damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง นะฮะความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ อันนี้ก็เป็น สิบ แล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะฮะเลือกเอาจะเคียวยาวหรือเอาดาบนะโอ้โหพูดยิงกันแล้วไอ้น้องจริงๆแล้วพี่คือสลันไอ้น้อง <laughs> สลันปลอมตัวมาก็ทุยแหละอ่ะไหนเขาลองหน่อยเอาแมงมุมนี่แหละมา อ่ะฮะอ่ะฮะนี่เอาเป็นดาบนี่โอ้จ้าฟันแบบรัวๆก็เท่เหมือนกันนะอ่า ต่อไป อ่ะอ่ะอันนี้อะไรฮะฮะ ฮะ ฮะอะไรอ่ะ โอ้ยมันเรียกปีศาจออกมาปีศาจกัดกินมันลูก อือหืออร่อยเลยเรียกปีศาจออกมากินมื้อเย็นนะครับทุกคน ฮัลโหล ลุงกำลังโดนปีศาจกัดตูดอยู่ เรียบร้อยลุงแตกไปครับอ่ามันขอดูข้างหน้าโอ้โห โอ้โหอย่างกระหนวดปลาหมึกเพิ่มมาเต็มไปหมดเลยครับทุกคน อ่าฮะด็อกเตอร์สเตนนี่หว่าอ่าเคยดูบ้างนะครับคล้ายๆอยู่นะ อ่าประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเราสามารถเรียกน้ำแข็งออกมาโจมตีคนอื่นได้นะ ว้าวสุดยอดไปเลยดูดิปิ้วปิ้วอ้าวทำไมไม่โดนนะ นี่ไง แมงมุมก็กระเจิงได้นะทุกคนอ่ะฮะ อ่ะต่อไปอันนี้นะครับเป็นเหมือนกับ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอะซอ อ่ะเป็นดาบนะฮะดาบพับได้ว้าวโคตรเจ๋ง ดาบพับได้ โอเคต่อไป โอ้โหซามูไร โอ้โหซามูไรมีเลือดอาบมาดีโอ้โหซามูไรเลือดอาบเพิ่ม damage โคตรเยอะครับทุกคนมา อ่ะซอมบี้นี่แหละ damage อาบเลือดไปเลย อืมฟันแล้วเลือดกิน <laughs> กินอย่างกับซอยจุโอเคมาปืนสุดท้ายแล้วนี่คือปืนไฟนะทุกคนอ้าอ้า ยิงยิงแล้วเผาตัวเอง <laughs> อ้าตายซะเจ้ากระดูก ยิงวีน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 มันโดนจริงไหมวะเนี่ย วีนวีนวีนนี่ไงโดนโดนมันระยะใกล้มากทุกคนดูดิ วีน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  ระยะมันใกล้มากจะไหวไหมเนี่ยฮะ แต่มันโหดอยู่นะทุกคนพ่นไฟอ๋อโคตรแจ่ม ประมาณนี้หมดยัง อ่ะเหลืออีกอย่างหนึ่ง จริงๆเรา รีวิวก็ได้มั้งมันคือไม้เท้าฮะ นะครับ ที่สามารถเปลี่ยนเป็นดาบได้ อืม แค่นั้นแหละ กลวกมาก ไม้เท้าที่ เปลี่ยนเป็นดาบได้ เหมือนสลับฝั่งเฉยๆอะ เนี่ย ถอดฝั่งมาเป็นดาบ โอเค หมดยัง หมดแล้วนะฮะทุกคน อ่า หมดแล้ว ก็จะเปิดกล่องเพลงมรณะให้ฟังอีกทีนึงนะฮะ ใครได้ยินก็แสดงว่าคนนั้นคืนนี้เจอดีแน่ ฝันร้ายแน่นอนครับ ผมไม่เห็นได้ยินอะไรเลย เนี่ย ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ใครได้ยินบ้างวะ ผมไม่เห็นได้ยินเลย แต่เขาบอกว่าคนที่ได้ยินอ่ะ ฝันร้ายแน่นอนคืนนี้นะฮะ ไม่รู้ตัวใครตัวมันไปแล้ว บาย